เฮ้ยนั่นตรงข้างหน้าคือเส้นชัยแล้ว
ใช่มันคือเส้นชัยแล้ว
ฮึบ
ฮึบฮึบฮึบ ที่ไหนกัน
พี่ช่วยหนูด้วยป๊อก
มาแล้วพี่มาช่วยแล้วพี่ฟางพี่มา พี่มาช่วย
หนูยกหนูยก
จับไปพักจับ
หนูยกตัวหนูยกตัวพี่ยกตัวขึ้น หนูมาช่วยแล้ว
แล้วจะมา แล้วจะมาฆ่าพี่ทำไมเนี่ยไปไปไป
โดนตีหัวโยก เออ
เอ๊บ
ปิวปิว
ไปดูจังหวะดูจังหวะ
ดูจังหวะดูจังหวะดีๆดูจังหวะดีๆ ดูจังหวะ
ไปกับพี่หนูไปกับพี่
หน้าแหกหมดแล้ว ไอ้
ไปกับพี่หนูไปกับพี่
พี่พี่รู้พี่รู้จังหวะ เออ
เออ
มันจะไปยังไง
จับจังหวะจับจังหวะ
จับจังหวะจับจังหวะจับจังหวะเออมันกอดไม่ได้เหรอ
ไอ้ท่านไอ้ท่าน
ไอ้ท่านช่วยช่วยไอ้ท่านก่อนช่วยไอ้ท่าน ไอ้ท่านไอ้ท่าน
โอ้ยโอ้ย
ไอ้ท่านโดนตีไข่ไอ้ท่านโดนตีไข่
เอาไปปล่อยมือไปปล่อยมือพี่จับไปแล้วไปปล่อยมือเอา
ช่วยช่วยช่วย
จับเสา
ช่วยช่วย
มา
ช่วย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 
ต้องจับไว้ต้องจับไว้
จับอยู่จับอยู่อ่ะป๊อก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 กูจับเดี๋ยวกูจะช่วยคนอื่นมึงจับจับเสาไม่ใช่จับไข่กู จับเสา
จับแล้วจับแล้ว
จับ
โดมิโนเนี่ยเด็กสมบูรณ์
ช่วย ช่วย ช่วยช่วยกูไม่ไหวกูไม่ไหวแล้วช่วยช่วยเด็กก่อนช่วยเด็กก่อน
ใครใครจะออกไปช่วยเดี๋ยวจับให้เออจับจับไปช่วย
ไอ้จะช่วย
จับแล้ว
เอาไปเอาไปเอาไปเยอะ
เออ ยาเออเออ
โอ้กว่าจะผ่าน
โอ้โห
checkpoint นี้เราจะเก็บเป้า
เฮ้ยไม่เก็บ
ไม่เก็บไม่เก็บไม่เก็บไปเลยไปเลย
โอ้ได้ดีได้ดี
เก็บดิเก็บไปด้วยพี่ก้อง
เดี๋ยว เดี๋ยว
ได้ดี
เออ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 รอกูด้วยกูยังอยู่ที่เดิมอยู่เลย
ไม่เก็บ
ไม่เก็บ checkpoint มาด้วย
ไม่เก็บไม่เก็บ
เออ
โยโยโย
เออ
ล่วง
ใครตกไปเมื่อกี้มีคนตกไปปะเหมือนเห็นคนตกไปอะ
เด็กสมบูรณ์เอง
<laughs>
ไปแล้วเออรอดว่ะไปครับไปต่อไปต่อไปด้วยพี่ฟองพี่ไปด้วยพี่ไปด้วยอ่า
ไปด้วยพร้อมไปด้วย
เอ
เออไอ้ทำไมเรารอดได้วะพี่ฟอง
เฮ้ยเรารอด
ทำไมคนอื่นมันทุลักทุเล
เฮ้ยนั่นตรงข้างหน้าคือเส้นชัยแล้ว
ใช่มันคือเส้นชัยแล้ว
ฮึบ <laughs>
ฮึบฮึบฮึบ
ห่างกันจุดสุดสายตา ไม่อยากเห็นว่าเราใกล้กัน จะผ่านไปยังไงวะเนี่ย ไอ้ฟอง
ขา
ยาเออมันจะยากตรงนี้แหละมันจะยากตรงนี้แหละฮึบ
เออ
เออ เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเออ ไอ้ลูกไข่ ฮึบ
กระโดด
เออ เออ
อันนี้พี่
เออ
กระโดด
เจอกันบ่อยจังเลยนะเราอ่ะ
ลูกไข่ลูกไข่โดนลูกไข่โดนเออ
เออ
เออ
โอ้ยเรารอด
วู้ อยู่ไหนกันหมด
พี่ช่วยหนูด้วยป๊อป
มาแล้วพี่มาช่วยแล้วพี่ฟางพี่มา พี่มาช่วย พี่มาช่วย
เฮ้ย
พี่มา
พี่พี่ยกตัวขึ้นนะพี่ยกตัวขึ้น หนูยกหนูยก
จับใบพัดจับ
หนูยกตัวหนูยกตัวพี่ยกตัวขึ้น
ได้ปะ
อุตส่าห์มา
ไม่ได้กลับมา
เอาเฟยเจอกันอีกแล้วนะ
เอาเฟย์ไม่ผ่านอีกเหรอ
เจอกันบ่อยจังเราพี่
โถ่เอ้ยเฟย์เฟย์อ่อนแอมากเลยอ่ะเฟย์
เออเฟยอ่อนแอว่ะ
โอ้ ยแค่นี้ก็ไม่ผ่านอ่ะเฟย์โอ้ย
เออ
กูนี่หนักกว่าอีกกูหนักกว่าอีก กูหนักกว่าอีก
เอาเฟยวันนี้เฟย
สวัสดีพี่
เอา เอาว่าไอ้เฟย์ไม่เจอกันเมื่อกี้นี่เลย
ไป
ไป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 กูเสียงแหบแล้วเสียง
เออ เออ เออ
กูจะได้ไปไหมเนี่ย ไป ไปทำไมมันไปยากจังอะ
เอามาดีเฟย
สวัสดี
ย่า ลอยเป็นซูเปอร์แมนเลยกู
เจอกันเสมอว่ะเออเออพี่ก้องมาดี
ไหนวะ เอาหวัดดีอย่าโดดใส่พี่นะ
อึ๊บ
โอ้ยแล้วกู จะมาเขี่ยพี่ลงทำไม
<laughs>
ดูสิมันจะผ่านไหม
ดีพี่
เอาวันนี้เฟย์เมื่อไหร่เราจะผ่านอะเฟย์เมื่อไหร่เราจะผ่าน
สวัสดีพี่
เอามาดีเฟย
เอ้าสวัสดีพี่บอล
ติดกูติด เฮ้ยตรงนี้แหละตอนนี้แหละผ่านไม่มีพี่ฟองผ่านแน่นอนมีพี่ฟองมากวนผ่านผ่าน ฮึบ
เออ
เออ โอ้ย พี่ฟองช่วยด้วยพี่ฟอง
<laughs>
แล้วจะมา แล้วจะมาฆ่าพี่ทำไมเนี่ย ขึ้นไปพี่ฟองขึ้นไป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 
<laughs> โดนตีหัวโยก
เย้ ได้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 อยู่ได้อยู่
เออ เออผ่านมาแบบ
มันต้องไปทีละคนไปทีละคนรอมันหายไปแล้วค่อยกระโดดรอมันผ่านไปแล้วค่อยกระโดดเดี๋ยวมันจะมันจะสะบัดมือเราไงมือเราจะหลุดเออโดดขึ้นไปกระโดดเออ กระโดดดีๆกระโดดดีๆล็อกหลบดีๆฮึบ
โดด
อ่า
ฮึบเฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่เออเออเออมาแล้วมาแล้ว เออ ลุกดิ ลุกดิไม่ลุกแล้วมันไม่ลุกมันไม่ลุกมันไม่ลุกกูโดนบอลกูโดนบอลกูโดนบอล
รอดเฉย
แล้วตายล่วง
เอาเฟ
กระโดดข้าม
อะไรวะ มันต้องผ่านแน่ๆเลยใช่ไหมเฟยโอ๊ย มันต้องผ่านแน่ๆเลยใช่ไหมมันร้อง
มันต้องผ่านมันต้องผ่าน
มันต้องผ่านใช่ไหมที่มันร้องร้องคือฮ่านั่นน่ะ ฮึบเออไปแล้ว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 ฮึบเออแล้ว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  ฮึบอะไรแล้ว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 
เป๊กระโดดเลยเป๊
ต้องมาลุกดู ฮึบเอ้ยเอ้ยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยเออ เบา เบา เบาไอ้เฟดดี้มึงปล่อยกูเดี๋ยวนี้ อย่า อย่าอย่า อย่า
ไม่ได้หรอ
ตัวที่สอง
ไม่คอยให้ไม่ได้หรอจะอ้วกแตกแล้วเนี่ย
ไปไปก็ ไปไป checkpoint ไป checkpoint ไป checkpoint ไปเลยที่ว่ายกแชมป์ไปยกแชมป์ไป
เรา ไม่ได้ไม่มี
เย้ ผมคือแชมป์
เราต้องผ่านได้ได้พี่
ผมคือแชมป์ เฮ้ยเราเราเรามาแข่งกันดีกว่าเรามาแข่งกันตรงนี้
checkpoint ให้หน่อย
อ่ะ checkpoint แล้วเราเราเราจะแข่งกันเราจะแข่งกันมันจะสไลด์ไปเนี่ยข้างหน้าเนี่ยอ่า อ่าเราเริ่มเริ่มต้นตรงนี้เริ่มต้นตรงนี้กรอบพื้นเรื่องไงนะขึ้นอ่า ระวัง ไป เย้ เล็กเล็กเล็ก เอ๊ะเอ๊ะทำไมมันไปได้คนเดียวทำไมมันไปได้คนเดียวอ่ะ
มันไม่เป็นไร
มันไม่ไปคนเดียวอ่ะ มันต้องโดดไปยังไงอ่ะมันไกลอยู่นั่นน่ะมัน มันไกลอยู่นั่นน่ะ เฮ้ย
มันไกลนะ
ทำไมไอ้ป๊อปมันโดดไม่ได้ไอ้ป๊อปมันขี้โกง กระโดดอีกเอียงกระโดดอีกเอียงอย่า อย่าเออไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยสุดอันอ้าได้ผล
ไปได้วะ
วู้
ทำไมไปได้อ่ะ
ไปแล้ววู้ไปแล้ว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 เออเออ
เออ เออเฮ้ย
ได้แล้ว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 
เออโดดดีๆนะวะ
เออ
ทำไมกูไปไม่ได้
อะไรปักปักด้านจอเนี่ย
อะไรมา อะไรมา
เออ
ไปไม่ได้อยู่
ที่สองต้องเป็นของผมต้องเป็นของผมที่สองกูที่หนึ่งด้วย
โอ้ยกระจอกใจ
กูที่หนึ่งด้วยกูที่หนึ่งกูที่หนึ่งกูที่หนึ่งที่หนึ่งด้วยที่หนึ่งขอที่หนึ่งด้วยเอาเอาไอ้ที่หนึ่งลงมาเอาไอ้ที่หนึ่งลงมาเอาไอ้ที่หนึ่งลงมาลงไปเย้ ที่หนึ่งเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ยกยกยกมันขึ้น
อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย
พี่
ขอเล่นด้วยเล่นด้วยเล่นด้วย
เอายังไงอ่ะ
เล่นด้วย
พี่พี่
เล่นด้วย
ผมมีมงกุฎผมมีมงกุฎ
มีมงกุฎเอ้ยทำไมมีมงกุฎอย่างนั้นวะ
ดูดูฝั่งนู้นดิฝั่งนู้น
ไหนฝั่งไหน
เฮ้ยมันมีมงกุฎ
เอามงกุฎดีกว่าวะ
พี่ช่วยหนูด้วย
มงกุฎหมดแล้ว
ทำไมมันติดหวย
พี่พี่ดึงตูดหนูไปได้ปะพี่ดึงตูดหนูออกไปได้ปะ
อันนี้ โอเคเดี๋ยวพี่ดึงออกหนูเกาะพื้นนะพี่ดึงตูด
ตายพี่มาร์ค
เอ
มงกุฎสองคน
อ เออ ช่วยดึงอยู่
เฮ้ยใครก็ได้มาดึงไอ้เหล็กไอ้นี่ออกไปหน่อย
ช่วยดึง เออ เออ
เออเออ
เออ
เออ อะไรวะเนี่ย เออ
เออมันไม่ออกอ่ะมันไม่ออก
ขอโทษนะขี้หนูจะออกแล้วอะพี่ตอนเนี้ย
Live stream ทุกวันที่ Facebook ช่อง เอทเทมซี่ นะครับ และดูคลิปเต็มที่ YouTube ช่อง เอทเทมซี่ ครับผม